สวัสดีค่ะเด็
สวัสดีครับน้องๆ
กๆสวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ๆ TK ปาร์คคนแรกเลยชื่อพี่
พี่ต้องครับผม
พี่ต้อง คนนี้ชื่อพี่ พี่กระต่าย ชื่อพี่เบนค่ะนะคะ วันนี้จะพี่ต้องกับพี่เบน พี่ต้องดูสิ เด็กๆมาถึงแล้วยังไม่สวัสดีเราเลยอะ
เอองั้น
อุ้ยเป็น เป็นคนไทยหรือเปล่านะ <laughs> สวัสดีแล้ว
งั้นเรามา เรามาร้องเพลงสวัสดีกันดีกว่านะครับอ่ะใครร้องได้บ้างเดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ
โอเค
อ่าร้องร้องได้ร้องตามเลยครับสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกันเธอและฉันพบกันสวัสดีเอา
นี่เรามา อ้าวทีละท่อนนะคะ
พอได้ไหมพอได้ไหม
ทีละท่อนนะคะ ตามพี่ต้องนะ อ่าหนึ่งสองสาม
สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันอ่ะ
สวัสดี เธอและฉัน
เธอและฉัน พบกันสวัสดี
สวัสดี ใกล้ๆได้แล้วพี่ต้องพี่เบนได้ยินเสียงเด็กๆฮัมเสียงได้แล้ว
เริ่มร้องได้แล้วแต่คราวนี้ร้องอย่างเดียวไม่พอเราต้องมีท่าประกอบด้วย
วิ
อืม
ไหวไหมคะเด็กๆอุ้ย
อ่าท่า ไม่ไหวได้ไงนี่เดี๋ยวจะได้ไม่ง่วงนอนเออ
<laughs> เพิ่งเริ่มตอนเช้าเองเพิ่งเริ่มตอนเช้าเอง
อ่าพี่เป็นสวัสดีร้องเพลงสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีอ่าอ่ะพี่เป็นทำให้ดู
สวัสดี พี่เบนทำท่าให้นะ
สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีอ่า
แค่นี้เองมีสองท่า
แค่นี้ ไหนน้องลองทำตามสิ
อ้าวลองทำตาม
อ้าวทั้งหมดลุกไม่ได้ลุก
ใครก้นติดเก้าอี้คนนั้นเป็นหมู <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครก้นติดเก้าอี้เลยแสดงว่าเด็กๆพร้อมแล้วพร้อมแล้วพนมมือขึ้นค่ะ <laughs> พนมมือขึ้นนะเป็นคนไทยต้องสวัสดี
อ้าวพร้อมกันนะครับสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาเจอกันเธอและฉันพบกันสวัสดีส วัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี โอเคได้กันหมดแล้วแต่อยู่กับที่เนี่ยมันไม่มันเดี๋ยวขอน้องๆมาตรงกลางเลยครับมาตรงกลางทุกคนเอ้า
จับมือกันเป็นวงกลมพี่
จับมือกันเป็นวงกลมน้องผู้ชายอยู่ข้างในน้องผู้หญิงอยู่ข้างนอกสองวงครับผมมา
อ้าวมาเลยผู้ชายอยู่ข้างในผู้หญิงอยู่ข้างนอก
น้องผู้ชายอยู่ข้างในแล้ว
เอ พี่ต้องอยู่ข้างในนะเดี๋ยวเราอยู่ข้างนอก
มาจับมือกัน
น้องปันปันครับซุปเปอร์แมนพี่นกน้อยพาน้องปันปันมาหน่อยเร็ว
อย่าอ้าวน้องผู้ชายนะครับหันหน้ามาหาน้องผู้หญิงข้างหลังเร็ว
ซุปเปอร์แมนลุกขึ้นมาบินเร็วซุปเปอร์แมน
อ่าหันหน้า มาแล้วก็จับคู่กัน
อ้าวหันหน้าหันผู้ชายหันหลังผู้ชายผู้ชายหันหลัง ผู้ชายหันหลังดูซิเร็วเพื่อนๆชื่ออะไร ผู้ชายหันหลัง
อ้าว จับคู่เลยครับจับคู่น้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงจับคู่เลยอ้าว ดูคนข้างหน้าไว้ใครยังไม่มีคู่บ้างอ่าน้องคู่กับ
พี่นกน้อย ใครยังไม่มีคู่ ไหนเหอะคู่ใครคะ เอาแล้วพี่ต้อง
อ่าใครยังไม่มีคู่ครับใครยังไม่มีคู่
เอาไหนจับมือตัวเองสิ
อ่าจับมือกับคู่หน่อย
โอเคมันไปคู่กับขวา
ไหน โอเคทุกคนทำตามที่เราร้องกันเมื่อกี้นะครับอ้าวพร้อมกัน สามสี่สวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันอ่ะเธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันอ่ะเธอและฉันพบกันสวัสดีอ่าคราวนี้เราสวัสดีแบบไทยไปแล้วเราต้องสวัสดีแบบฝรั่งบ้างจับมือเปลี่ยนเป็นจับมือสวัสดีก็เปลี่ยนเป็นจับมือนะครับอ่าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ให้น้องผู้ชายเนี่ยวนขวามือเปลี่ยนคู่กันนะครับ
อ้าวเดินไปหนึ่งก้าว
อ่าเดินเดินเดินก้าวไปขวามือหนึ่งก้าวอ่าแล้วเปลี่ยนคู่ขวาขวาขวา
หันขวาแล้วเดินไปหนึ่งก้าวลึก พี่นิว
ขวา
ฝ่ามือน้องใช่ไหมพี่ต้อง
อ่าขวา
ฝ่ามือน้องไปฝั่งนู้น
อ่า
ฝั่งนู้นหนึ่งหนึ่งกระดึบหนึ่งกระดึบ หนึ่งกระดึบ
อ่าเปลี่ยนคู่เลยนะคราวนี้เป็นสวัสดีแบบฝรั่งนะ shake hand นะครับพร้อมกันสามสี่สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
เอ้า
เธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกันอ่ะเธอกับฉันพบกันสวัสดี
อุ้ยได้กี่กลุ่มเนี่ย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมหอยเปลี่ยนฝากัน เราจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นหอยเป็นฝานะครับนี่สามคนทำอย่างนี้ สมมุติพี่ต้องนะครับพี่ต้องเป็นฝาหอยพี่น้องน้อยก็เป็นฝาหอยแต่อีกคนนึงก็ต้องเป็นหอยหอยอยู่ตรงกลางฝาหอยทำนี้ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมี อ่าถ้าพี่ทำถ้าพี่บอกว่า อ่าถ้าพี่บอกว่า หอยเปลี่ยนฝาถ้าพี่บอกว่าหอยเปลี่ยนฝาทำยังไง ฝาหอยก็ออกและหอยก็ต้องไปหาฝาใหม่นะครับ